ทุกคนแกงใต้แม่จายค่ะแม่จาย นี่อันนี้ไก่นะผัดเผ็ดไก่อร่อยนะเนี่ยคือแกงใต้เนี่ยโคตรอร่อยเลยเจ้านี้แกงใต้พัทลุงอยู่ในซอย52พหลโยธินนะอยู่ตรง หน้าสเต็กอ่ะ หามีอยู่เจ้าเดียวแกงใต้ทุกคนอร่อยมากอันนี้แกงกะทิโคตรอร่อยเลยทุกคนจ๋าถ่ายกันสดๆแบบนี้เลยนะฮะวันนี้ ระหว่างรอเพื่อนฮะ ปูเสือกันเลยทุกคนนี่ฮะ อร่อยมากเจ้านี้นะฮะแล้วก็ คือบริการก็ดีฮะมีน้ำยงน้ำเย็นให้ด้วยนะ อร่อยมากทุกคนอ่ะป้อม Number one อร่อยมาก อร่อยจริงทุกคน พัทลุง แกงใต้พัทลุง แกงใต้แม่จาย นะ เรียกผิดเรียกถูก ถึงเครื่องค่ะ อร่อยทุกอย่างจริงทุกคนอันนี้บอกต่อฮะ number one เลยฮะ เคยไปกินที่ สน.สวนดอกเชียงใหม่ไอ้นั้นก็ number one น้ำพริกกะปิอร่อยมาก หายากนะ เจ้าที่กินอร่อยทุกอย่างอ่ะ ต้องให้ไปพิสูจน์ฮะ บางคนบอกว่าอร่อยเราไปกินแล้วบางทีสู้อีกร้านนึงไม่ได้จริงๆนะ ต้องให้ไปกินดู เพราะบางร้านเนี่ย เขาไปปรับเปลี่ยน จนไม่ถูกปากของคนใต้แท้แล้วไง ไปปรับตามพื้นที่ก็มี อร่อยมาก อ่ะมากินแกงเหลืองมั้ง แกงเหลืองมะละกอทุกคน อร่อยมาก สับปะรดผสมกับมะละกอนี่คือของแท้ค่ะ รสชาติคือแบบกรี๊ดเลย อันนี้คือนิดที่หนึ่งในโลกจริงเลยค่ะ อร่อยมากเข้าไปในตรง ถนนพหลโยธิน52นะเข้าไปเรื่อยๆจนถึงจะถึงวัดหนองผักชีค่ะ ก่อนถึง แล้วก่อนถึงร้านครีมปัง แต่ว่าเลย ชาตันหยงไปด้วยนะอยู่ระหว่างชาตันหยงกับร้านครีมปังอะครีมปังน้ำผลไม้ทุกคน อร่อยมาก พัทลุงนี่มีอะไรดีๆเยอะนะ คนพัทลุงนี่หน้าตาดีด้วย อ่ะป้อน พัทลุงเขาเป็นคนจิตใจงาม เขาจึงเป็นเหมือนกับเขาพยายามถ่อมตัวเขาเป็นจังหวัดเล็ก ไม่เหมือนจังหวัดนครอย่างเงี้ยจังหวัดใหญ่ แต่เขามีอะไรงดงาม อาหารอร่อยจริง เคยไปโรงแรม The Mest MEST ตรง หลังธนาคารกรุงเทพสถานีรถไฟอ่ะ บริการดีมากมีคาเฟ่น่ารักอยู่ตรงนั้นด้วยอยู่ข้างล่าง ได้ไปพักลานนาโฮมสเตย์แต่เป็นโรงแรมหลังๆนะ แต่เขาใช้ชื่อว่าโฮมสเตย์ จริงๆโฮมสเตย์จริงๆนะต้องมีเจ้าของบ้านอยู่ด้วย แต่ ลานนาโฮมสเตย์เนี่ย เป็นรีสอร์ทมากกว่าเป็นหลังๆตอนแรกนึกว่าเป็นโฮมสเตย์ว่าจะไม่ไปพักแล้ว เราจะเป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวไง โฮมสเตย์เราอาจจะแบบมีเจ้าของมานั่งวุ่นวายมากลัวไงฮะ กลัวจะไม่ส่วนตัว เพราะบางคนเขาไม่ชอบไง โฮมสเตย์เนี่ย บางทีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะเป็นห่วงเป็นใยเข้าเป็นเวลาแต่คนที่ไปพักไปท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยาก จะเข้า24 ชั่วโมงไงฮะ ไม่ต้องห่วง ปล่อยให้เขาไปไหนก็ไป แต่ว่ามีระบบปลอดภัยคีย์การ์ดอะไรให้เขาเข้าปกตินะ เหมือนโรงแรมอ่ะ คือบริการให้เหมือนโรงแรมแต่ว่า มีความเป็นโฮมสเตย์ กันเองอบอุ่นแต่ว่าต้องส่วนตัว โดยเฉพาะการเข้าออกนะสำคัญ บริการเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแหละทุกที่ อร่อยมาก แต่บังเอิญเป็นคนที่ไม่ค่อยออกไปไหน ดึกๆอยู่แล้ว อร่อยมากทุกคน อร่อยสุดๆ โอ้ยตาย number one ค่ะ แกงใต้มี number one หลายร้านนะ แต่นี้หนึ่งใน number one อร่อยมาก แกงใต้แม่จาย เขามีขนมจีนด้วยนะ ขายแบบ เขาขายกล้วยปิ้งด้วยไหมเห็น โชคดีที่ได้กินแกงสับปะรด ปกติสับปะรดก็มันไม่ได้วันทุกวันนะเขาจะหมุนไปเรื่อย หน้าตา ดูสิ แกงขนุนอ่อนอร่อยมาก วันนี้กินที่ภู่ระหงษ์นะฮะ ภู่ระหงษ์โฮมสเตย์ก็เลิศมากทุกคน ติดกับวัดหนองผักชี สวยมากบริการดีมาก